ซื้อ MG นะคะ เรารับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงดูแลศูนย์ซ่อมศูนย์ผ่านศูนย์ MG เลยบอกเลยว่าหมดห่วงกับในรถปัญหามือสองที่บางคนกลัวที่ขับไปซ่อมไปนะคะ บอกเลยว่าของเราไม่มีอย่างแน่นอน และที่สำคัญลูกค้าจ๋าคันนี้เป็นตัวสรุปนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นี่เลย หลังคาเปิดได้นะจ๊ะ สามารถสลงสไลด์กระจงกระจกได้หมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ กับพลอยอัมโฮมคาร์นะคะ วันนี้อยู่กับเต็นท์รถอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่ วันนี้พลอยจะมานำเสนอเจ้าตัว MG สาม คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถปีใหม่และราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะสำหรับ MG สาม คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปสุดหลังคาสลูปราคานิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรายละเอียดกันว่าลดราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นี้นะคะ มีออปชันอะไรบ้างนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกและภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะว่ารายละเอียดของเขามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันจ้า มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านี่มาพร้อมกับหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ โครมข้างในจะเป็นรมดำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ไฟตรงนี้จะเป็นเส้นเส้นสีสวยๆมากเลยนะคะ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟ daytime running light นะคะมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ มาต่อกันที่ล้อแม็กเลยนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กลายอลอยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ยางของเขานี่ลูกค้าจ๋า ยางจะเป็นปีใหม่กว่าปีรถนะ ยางจะเป็นปี สิบเก้า ถือว่ายางเยี่ยมเลยใช้ได้อีกนานหลายหลายปีเลย สองสาม ปีใช้ไปเลยลูกค้านะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกมองข้างสีดำซึ่งตัดกับตัวรถเป็นอย่างดีเลย รถสีแดง กระจกมองข้างสีดำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวสวยๆปลายกระจกตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อ่า นี่มาดูด้านข้างนะคะ กระมือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถอีกเช่นเคยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคิ้วหลังคาเป็นสีทูโทนแบบนี้เนาะ ด้านหลังเขาเรียกว่าหลังคาของเราเนี่ยจะมีสลูปนะคะ กระจกเปิดได้เป็นตัวท็อป หลังคาดำ รถสีแดง สวยมากๆเลยค่ะ มากันตรงนี้ฝาถังก็จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถอีกเหมือนเดิม มาดูด้านท้ายของ MG ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าไฟท้าย MG เนี่ย คือมองถ้าแบบเขาเรียกว่าไงนะ ดูตอนกลางคืน เปิดตอนกลางคืนอ่ะ มันเด่นมากๆนะ การมองตอนกลางคืนจะชัดใหญ่และชัดเจนมากนะคะ แล้วก็จะมีนี่โลโก้นะคะ MG สาม แบบนี้เลย ที่ห้องด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ของ MG สาม เนี่ย มันจะกว้างขวางแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เลยนะคะ ภายในของ MG สาม คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเนาะเขาเขาได้ติดตั้งตรงนี้มานะคะ เป็นพรมพรมสี น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ของคันนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะล้ออะไหล่นะคะอุพวกอุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยโดนท้ายมานะคะ คันนี้ไม่เคยโดนท้ายมา แล้วก็จะมีชั้นวางของตรงนี้เลยนะคะ ถ้าปิดลงมาตรงนี้มันก็ยังสามารถใส่ของได้ เปิดขึ้นมาก็สามารถใส่ของได้ หรือถ้าใครไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้ มันมีเชือกที่สามารถแกะได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะวางตุ๊กตาน่าเล็กน่ารักวางตรงนี้กันไปเนาะ ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางระดับหนึ่งในรุ่นรถมินิมินิแบบนี้นะคะ กับ MG สาม คันนี้เลยนะคะ อ่าและของเรานะคะ MG สาม คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ลูกค้า สาม จุดเลยซ้ายขวาและตรงกลางนะคะ และที่สำคัญเรามีกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าในการถอยหลังแล้วจะมองไม่เห็นนะคะอ่าแล้วก็สเกิร์ตนะคะของเราจะเป็นสี two-tone ดำแดงนะคะ ท่อ สอง ท่อถือว่าเท่และสวยมากๆเลยนะคะ ออกไปแล้วลูกค้าไม่ต้องแต่งเลยนะคะ ได้ออปชั่นชุดแต่งรอบคันกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าออปชั่นด้านในนะคะ แล้วก็เบาะของเขาภายในกว้างขวางแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาต่อกันด้วยด้านในเลยนะคะ MG สาม คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดินด้วยเย็บด้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ย้ายเพลงต่างๆนานานะคะ ตรงนี้เลยแล้วก็ MG สาม ของเขาเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่านะนะเกียร์สองระบบนะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้และ manual ถ้าใครจะขับ ออโต้เราก็เลื่อนมาตรงนี้นะคะ ให้เป็นตัว A ถ้าใครจะขับ manual ก็มาที่ M แล้วก็ปลดไปต่างๆนานานะคะ ก็จะมีตัว R ไว้ถอยหลัง ตัวนี้มันจะไม่มีตัว P lock นะคะ เราจะใส่เกียร์หรือปลดเกียร์ว่างเนี่ยเราก็มาที่ตัว N ดึงเบรกมือได้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อที่คอนโซลด้านหน้านะคะ คันนี้รองรับบลูทูธ AUX ซี ดี ยู เอส บี คือรับหมดเลยนะคะ เสียงรับทรงรับสายวางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่านะนะ Air Auto นะคะ ลูกค้าจ๋าตรงนี้จะเป็น Air Auto เนาะแล้วก็มีตรงกลางนี้จะเป็นกล่องเก็บของสัมภาระนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม ยู เอส บี ให้เสียบตรงนี้ แล้วก็ AUX เสียบตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าส่วนแอร์ตรงนี้นี่ร่องแอร์ของเขา มันจะเขาเรียกว่าจะทำมารูปลักษณ์เหมือนกับตัวเครื่องเสียงเลยคือสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ MG สาม คันนี้นะคะและที่สำคัญลูกค้าจ๋าคันนี้เป็นตัวสรุปนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นี่เลย หลังคาเปิดได้นะจ๊ะ สามารถสลงสไลด์กระจงกระจกได้หมดเลยนะคะ ตัวท็อปตัวนี้ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้รถ MG สาม ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า ตัว V หลังคาสลูปไปใช้นะคะ ผ่อน ห้าพัน เครดิตดีจะได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องของเขาว่าสวยสดแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันจ้า เครื่องยนต์ MG คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถเดิมมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เครื่องเดิมน็อตเดิม คัสซีเดิม ภายในห้องเครื่องของเขาคือ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยอะไร การันตีว่ารถเราไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านอัมโฮมคาร์ของเราเป็นรถมือสองแต่เรารับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดง ลูกค้าซื้อ MG นะคะ เรารับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงดูแลศูนย์ซ่อมศูนย์ผ่านศูนย์ MG เลยบอกเลยว่าหมดห่วงกับในรถปัญหามือสองที่บางคนกลัวที่ขับไปซ่อมไปนะคะ บอกเลยว่าของเราไม่มีอย่างแน่นอน เพราะว่าเรามี service ศูนย์ป้ายแดงคอยดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน สามร้อยหกสิบห้า วันเลยค่ะ มาต่อกันที่ราคาของ MG สาม คันนี้เลยนะคะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดตกอยู่ที่ ห้าพัน เท่านั้นเองนะคะ และฝากโปรโมชั่นนะคะ ออกรถกับอัมโฮมคาร์ตอนนี้ใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาท ค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบ เราแถมให้ลูกค้าไปเลยค่ะ และรับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ด้วยเลย หนึ่ง ปีเต็มนะคะพลอยนะคะ ฝากลูกค้าทุกๆคนนะคะ ใครสนใจรถมือสองอัมโฮมคาร์โทรหาพลอยได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า นะคะ หรือ Facebook อัมโฮมคาร์รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่บ่อวิน และฝากช่อง YouTube Channel ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกับพลอยใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ